สถานีความสุขความสนุกของเรานะแต่ถ้าท่านใดนะครับร่วมสนุกกันมาผ่านทางเพจ Facebook ของก๊อตจิครับมาลงทะเบียนทางด้านนี้ครับเรามีของที่ระลึกนะครับมอบให้ แรกนะครับเกมหมุนลูเล็ตเล็ตเล็ต เกมที่สองเกมจับคู่ พาหนะทางเลือกครับนี่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามาจาก e-Wheel Thailand นะครับ ถ้าสนใจพูดคุยกันได้เลยนะครับมีทั้งสกูตเตอร์มีทั้ง จักรยานไฟฟ้ามีทั้งล้อเดียวนะครับและทางด้านนู้นนะครับก็เป็นจักรยานขาไถนะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับใครมาร่วมสนุกทางด้านนี้นะฮะเรามีลู่เรามีเลนให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยกับ e-Wheel Thailand แน่นอนนะครับคำว่าจักรยานเนี่ยก็ลดมลพิษแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วฮะไม่เป็นพิษต่อโลกครับไม่มีเลยเรามารักโลกไปพร้อมๆกันกับปตท.นะครับ ชนก๊อตจินะ ชนก๊อตจิได้หนึ่งร้อยคะแนน แต่ถ้าชนกรวยสิ่งกีดขวางลบห้าสิบคะแนน และชนอีกลูกกรวยไม่เอาหลบ หลบโอ้โหเก่งมากครับคุณแม่ลูกเก่งมากครับ ถ่ายภาพนิ่งก็ได้มา ถ่ายกับใครถ่ายกับก๊อตจิครับแล้วก็โพสโซเชียลเลยนี่โพสโซเชียลเลยครับติดแฮชแท็กให้หน่อยสองแฮชแท็กก่อนโพสนะครับและก็คือแฮชแท็กแรกฮะนัดพบคนพันธุ์กรีนแฮชแท็กที่สองนี่ครับ Bike for Green with GODJI นะครับแล้วก็เปิดเป็น Public สาธารณะฮะแล้วก็โพสเลยแค่นี้สแตมป์ปั้งทันที
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับ ทางผมเนี่ยก็เป็นผู้จัดการเอ่อโครงการคาเฟ่เมซอนฟอร์แชนนะครับ แล้วก็ พี ที กรุ๊ปเราณสนามปั่นจักรยานเอ่อก็มีความคิดที่จะนำเอ่อกลุ่มนักปั่นผมแล้วก็เราจะมี พี ที ก็จีเลนครับอยู่ด้านหลังของเรานะครับผมก็จะเป็นสนามปั่นที่น้องๆทุกท่านนะครับ สามารถมาใช้ได้ แล้วก็มีอุปกรณ์ safety ให้พร้อมเพรียงเลยนะครับ
เย้